เราสำรวจว่าร้านไหนขายหมดไปแล้วนะคะ เค้กกีฬาพรขายหมดไปแล้วค่ะนะคะ ช่วงประมาณบ่าย 2 โมงก็หมดไปแล้วนะคะ เค้กกีฬาพรนะคะ มาสำรวจดูว่าร้านไหนขายดีด้วยนะคะ ขายหมดไหม ขนม 20 จ้า หมี่กรอบจ้ะ 20 บาท ขนมแห้งนะคะ วันนี้ขายได้ไหมคะ ได้กี่ผืนวันนี้ โอ้เก่งเก่งจ้ะ ขายได้อยู่ เราไปดูร้าน ซอยแรกก่อนว่าขาย กลุ่มขายขนมนะคะ ว่าขายหมดไหม ขายหมดเลยค่ะ
พี่จีไปซื้อของแล้วเหรอคะ
โทษนะคะ
เดินซื้อของได้นะแล้วค่อยกลับมา
หมูแผ่นทอดกรอบขายดีนะวันนี้ <laughs> ยังขายดีอยู่นะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ คนไม่เยอะก็ขายหมดเหมือนกันจ้าวันนี้นะคะ ชิวๆวันศุกร์ร้านจ้อนะคะจ้อปูค่ะ ของคุณโจ้นะคะ หลานชายพี่ยานะคะ ขาย ขาหมูยอดกตัญญูก็ขายหมดแล้วนะคะ ลูกชิ้นเป็นเอกนะคะ ก็ขายใกล้หมด ร้านเบเกอรี่นะคะทีนี้ ร้านเบเกอรี่สองร้านก็ขายดีค่ะ
ของใครวะเนี่ย
ขายดีใกล้หมด
ครับอันนี้พี่ตา
เรามาดูขนมไดฟุกุ ไดฟุกุขายดีไหมคะ <laughs> มาดูค่ะ ไดฟุกุขายหมดแล้วค่ะ ไดฟุกุ ว้าวนะคะ เหลือน้อยลงนะคะ ช่วงบ่าย 3ค่ะ ช่วงนี้ของจะเหลือน้อยนะคะ ไดฟุกุ ยอดฮิตเลยนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ขายดีอร่อยเนาะเข้าไปได้องุ่นมาจากไหนลูกใหญ่จัง <laughs> บริษัทเขาทำนะคะ เขาก็จะแบบฝีมืองานละเอียดลูกใหญ่ หมดเลยค่ะไดฟุกุยอดเยี่ยมมาก <laughs> เก่งมากเลยขายไดฟุกุค่ะ <laughs> ว้าวเหลืออยู่แค่ ไม่กี่ลูกเองค่ะนะคะยอดฮิต เราดูเบเกอรี่ก็ใกล้ขายหมดแล้วนะคะช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะคะขายดีทุกร้านเหมือนกันค่ะ ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็มาขนม นะคะ ขนมก็ขายใกล้หมดแล้วเนาะหยุดผลิตแล้วเนาะใช่ไหมคะ ค่ะขายได้กี่กล่องวันนี้ค่ะ ได้เยอะเนาะ
ทำวันต่อวันเลย
ทำวันต่อวันเลย
ใหม่ๆร้อน
ค่ะ ร้านน้ำก็ขายดีนะคะ ก็สำรวจว่าร้านไหนขายดีบ้างนะคะ ร้านปลาทู20ปลาโอ25นะคะปลาทู35ตัวใหญ่มากค่ะปลาทู นะคะ ร้านฟาริดาปลาทูนะคะ ร้านจ้อท่าฉลองนะคะ อันนี้มาใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะมายังไม่กี่วันเลย
เหรอคะ ร้านจ้อท่าฉลองมาใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
15 บาท จ้อกุ้ง ปูนะคะ15 บาทจัดร้านสวยงามนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะคนจะเยอะเสาร์อาทิตย์
อะไรนะคะ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ <laughs>
ค่ะ
ค่ะ ร้านปลาหมึก ร้านปลาหมึกก็ขายดีนะคะใกล้หมดแล้ว ค่ะ <laughs> ขายดีมาก มาร้านข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็หมดแล้วเนาะ
ข้าวเหนียวยังไม่หมดค่ะ
<laughs> ค่ะเอาให้ป้ากล่องหนึ่ง จ้ะ เอาข้าวเหนียวหมูนะลูก จ้ะ เราก็มาซื้อข้าวเหนียวหมูร้านน้องคนสวยนะคะ เดี๋ยวก็หมด วันธรรมดานี่ก็หมดอยู่ใช่ไหมลูก
หมดค่ะ
หมดทุกวันเนาะ ขายหมดเกือบทุกร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าเอาเงินให้ เรามาสำรวจร้านค้า ขายดีปังๆค่ะ ขายใกล้หมดแล้วนะคะ ร้านคุณแม่น้องหมิวนะคะ ขายใกล้หมดแล้ว ขายดีทุกร้านอยู่นะคะ วันธรรมดา ร้านหมูแผ่นนะคะ หมูแผ่นก็ทอดได้เรื่อยๆ ทอดไปถึงกี่โมงคะ
ถึง5 โมงเลยจ้า
ถึง5 โมงเลยใกล้แล้วเนาะ
เรื่อยๆเลย
ทอดเรื่อยๆเลย คนทอดอยู่นู่นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย